หก Changing Going Light ทำสีผมให้สว่างขึ้น ขั้นตอนที่ หนึ่ง ปรับระดับสีผมให้อ่อนลง มี สอง ทางเลือกด้วยกัน ทางเลือกที่ หนึ่ง ถ้าต้องการปรับระดับ สามถึงสี่ ระดับ ใช้ผลิตภัณฑ์ V-Light ในการล้างระดับสีผม ทางเลือกที่ สอง ถ้าต้องการปรับระดับ หนึ่งถึงสอง ระดับ ควรเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Wonder Light เพื่อปรับระดับสีผมให้อ่อนลง เมื่อปรับระดับสีผมเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ สอง เลือกเฉดสีที่ต้องการ ผสมกับ Developer หกเปอร์เซ็นต์ ทาโคน จรดปลาย ทิ้งไว้ สามสิบห้า นาที
You don't know what I know.